ตอนตอนนี้คุณคร่าวๆอยู่โลกไหนอะโลกโลกหนึ่งปะ เสียค่าหัวไหม อ่าไปเกาะอันนั้นก็ได้ไปไปเกาะไอ เกาะอ่า เกาะสสตรีอะเกาะ แฮนแฮนค็อกอะเกาะแฮนค็อก จะได้ไม่ได้เสียค่าหัวมาก เอาข้ามประตูนี้ไม่ได้ทำไมอะ เกาะไหนอะนั่นอ๋อนี่โอเคมาละ ชึบชึบ คุณคร่าวๆอยู่โลกโลกไหนอะโลกหนึ่งโลกสอง go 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 โอ้โหมามาตื่นตื่นเต้นว่ะตื่นตื่นเต้น ชึบชึบชึบ อุ้ยโอ้โหใช้ใช้ปืนนี่เลยเหรอ คือคือโอ้โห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  เขาของจริงว่ะ ชึบชึบ อืม หมัดกูซะด้วย โอ้โหแข่งจบแล้วจี ชึบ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  โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห ไหนไงคนหนึ่งเขามีพงมีเผ่าวงเผ่าเผ่าวีกันผมไม่มีอะไรเลย โอ้ อือหือไปนอนก่อนนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันไลฟ์หน้าครับผม ตอนไหนไม่รู้ <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันไลฟ์หน้า นอนหลับฝันดีฝันหวาน เอา ทำไมไม่ออกมา โอ้โห โอ้โห โหดเกิน ผมจะเปลี่ยนเรื่อยๆ ผมจะเปลี่ยนอาวุธเรื่อยๆอาวุธผมมีเยอะ <laughs> แต่จริงตอนนี้น่าจะน้อยแล้วแหละสามหนักก็ไม่มี ไม่ได้หาเกียรติ มันสามสิบบัฟมันเยอะ อ๋อ คอมโบเดียวเลยเหรอ <laughs> สนุกสนุกเดียก มา ฮึบ โอ้โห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  ชอบอ่ะหมัดหมัดปูนอยากอยากทำอ่ะ ว่า อือหือ ชึบ ผมคอมโบใส่ใคร อื้อหือ โอ้โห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  แทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เก่งเกินนิดนึงผมผมต้องเปลี่ยนอาวุธผมต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้เออนี่นี่นี่เฮ้ยไม่เอาผมอยากเป็นเลงโกคุ เล่นเล่นเล่นมั่วเลยอยากใช้ดาบเลงเลงโกคุอ่ะ มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะฮึบ โอ้โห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  ฮึบฮึบ โอ้โหออกผลสายฟ้า เป็นคอมโบที่โคตรสุดโคตรสุดยอดฮึบ ฮึบโอเคมา โอ้โห อืม เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มัน อยู่อะไรวะทำไมเท่จัง อือหือ เน้นใช้สตัน ชึบชึบชึบ อือหือคอมโบนี่แหละอันตราย โอ้โห ชึบ อืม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  คือ คือไม่ต้องพูดพร่ำทำทำเพลงคือจบผมในเวลาไม่ไม่ไม่กี่วิเลยอ่ะ อุ้ย สตันสตัน ได้ใช้บ้างแล้ว อืม เมมก่อนเมมเมมลองลองเมมดูเผื่อเผื่อชนะได้ <laughs> ไม่น่าได้ ปึ๊บปึ๊บ ไหนวะ ฮึบ อืม มามาพีพีพีอีกสักรอบผมจะลงลงไลฟ์นะ ผมเพิ่งสังเกตเวลาว่ามันอาจจะจะห้าทุ่มแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาไหนๆก็จะจะลงไลฟ์แล้วไหนๆไหนๆก็จะลงลงลงไลฟ์แล้วขอเรียกแบบไอไลฟ์อะไรอะไรทำชึบ อุ้ย ไหนวะ ฮึบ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  ชึบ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  ชึบปึ๊บปึ๊บเราต้องเล่นกลางกลางอากาศคอมโบกลางอากาศ โอ้โหอย่าบอกว่า <laughs> ใช้ผลพักก็ยังแพ้อะ โอ้โห เย้ชนะแล้ว ชึบ ลงไลฟ์โอเคครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วยมาแล้วพี่เดี๋ยว มาตอนผมจะลงไลฟ์เนี่ยนะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบมากก็แชร์ให้ด้วยนะฮะคลิปนี้อาจจะตัดลงหน้าเพราะว่ามันมันมากเลย <laughs> โอเคฮะสำหรับไลฟ์นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ไว้เจอกันไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายคนคนดูหน่อยข้างๆผมอะ